ไรเดอร์เศร้าส่งเค้กวันเกิดทำเชอรี่หล่น สอง ลูก ลูกค้าไม่รับ เป็นอีกประเด็นร้อนที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ เมื่อ Twitter Rescue โพสต์รูปภาพเค้กวันเกิดก้อนหนึ่ง โดยจากภาพจะเห็นได้ว่าเค้กเสียหายเล็กน้อย เชอรี่ที่แต่งหน้าเค้กหลุดลงมา สอง ลูก กลิ้งมาโดนถูกชื่อที่เจ้าของวันเกิดเล็กน้อย แต่เมื่อคนสั่งเห็นสภาพเค้กก้อนนี้ได้ปฏิเสธรับของจากไรเดอร์พร้อมให้เหตุผลว่าเค้กเละ จึงนำมาโพสต์ถามชาวเน็ตว่าคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ เนื่องจากบทสรุปไรเดอร์ต้องเสียเงินค่าเค้กโดยโพสต์ระบุว่าอยากแชร์ถามคนในเพจหน่อย น้องเป็นไรเดอร์แต่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่รับบอกว่ามันเละ แล้วราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สงสารน้องมันจริงๆ เคลมไม่ได้ด้วย เท่าที่เห็นคือเชอรี่หลุดลงมา สอง ลูก มาโดนชื่อคนหน่อยนึง เอาจริงๆ ถ้าเราเป็นลูกค้า และถ้ารู้ว่าไอ้น้องคนขับมันต้องเสียเงินเอง เละนิดหน่อยก็เอาของนะ และเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยค่ะ